อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นป.6 นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเรื่องการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนั่นเองนะคะโดยที่ว่าเมื่อเราเรียนจบเรื่องนี้แล้วนักเรียนสามารถที่จะแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเศษส่วนและจำนวนคละที่มีการคำนวณ 2-3 ขั้นตอนได้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยว่าขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าในการแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยมันจะมีขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหายังไงบ้างอย่างที่เราทราบมาแล้วใช่ไหมคะก่อนหน้านี้เพราะเราได้เจอเรื่องการแก้โจทย์ปัญหามาแล้วบ้างใช่ไหมคะว่าขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหามันอาจจะมีหลายขั้นตอนใช่ไหมคะในการพิจารณาว่าโจทย์แต่ละข้อเป็นยังไงบ้างแล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรในการหาคำตอบนั่นเองมาดูกันเลยขั้นที่1การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา ทำไมถึงต้องวิเคราะห์คะก็คือเพื่อที่จะหาสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้หาคำตอบได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ต่อไปขั้นที่2ขั้นการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ทำไมถึงต้องวางแผนก็คือเพื่อให้เราทราบว่าเราต้อง แก้ปัญหาด้วยวิธีใดนั่นเองใช่ไหมคะ ต่อไปขั้นที่3การแก้ปัญหาหลังจากที่เรามีการวิเคราะห์เสร็จแล้ว แล้วก็ตามด้วยวางแผนว่าจะทำยังไง จากนั้นเราก็แก้ปัญหาโดยการดำเนินการแก้ปัญหาตามที่ได้วางแผนเอาไว้ เพื่อจะนำไปสู่การ ได้คำตอบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยโจทย์ข้อแรกนี้ บอกว่ายังไงคะ สนามฟุตบอลกว้าง 3 เศษ4ส่วน6เมตร แล้วก็ยาว 2 เศษ8ส่วน8เมตร อานัสต้องการใส่หญ้าเทียมให้เต็มสนามนักเรียนรู้จักหญ้าเทียมไหมคะหญ้าเทียมที่เขาเอาไว้อะไรคะ เล่น ฟุตบอล ใช่ไหมคะเล่นฟุตบอลประมาณนี้ก็คือเป็นหญ้าเทียมที่มีลักษณะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ บอกว่าถ้าผู้รับเหมาคิดค่าหญ้าและค่าปูหญ้านั่นเองนะคะ ก็คือตารางเมตรละ 110 บาท อานัสต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาเท่าใดนะคะ บางทีในการแก้โจทย์ปัญหาใช่ไหมคะ เราอ่านโจทย์ขั้นแรกอ่านแค่รอบเดียวอาจจะยังไม่เข้าใจ ดังนั้นเราอาจจะเพิ่มความเข้าใจด้วยการอ่านหลายๆรอบ 2 ครั้ง 3 ครั้งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เราเข้าใจโจทย์มากยิ่งขึ้น ต่อไปมาดูอันดับแรกเลย อันดับแรกเราต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ได้ก่อน ว่าโจทย์ให้อะไรมานะคะ แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามนั้นถามอะไรนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือบอกว่าสนามฟุตบอลกว้าง 3 เศษ4ส่วน6เมตร แล้วก็ยาว 2 เศษ8ส่วน8เมตร ทีนี้เรารู้สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้แล้ว ต่อไปเราก็มาดูสิ่งที่โจทย์ถามกันต่อว่าถามอะไร ก็คือถามว่าอะไรคะ อานัสต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาเท่าใด ทีนี้จากสิ่งที่โจทย์ถาม เราก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะแก้โจทย์ปัญหายังไงให้ได้คำตอบใช่ไหมคะ ก็เข้าสู่ขั้นที่2ก็คือเราต้องมีการวางแผน ก็คือหาวิธีคิด จะคิดยังไงนะให้ได้คำตอบ ทีนี้เราก็หาจากสิ่งที่โจทย์ บอกมานั่นแหละก็คือหาเงินที่อานัสต้องจ่ายให้ผู้รับเหมา โดย เราต้องหาพื้นที่ของสนามก่อนใช่ไหมคะหาพื้นที่ของสนามมาคูณกับค่าจ้างที่ผู้รับเหมาคิด 1 ตารางเมตร จากโจทย์ปัญหาของเรานะคะ จากที่เราได้วิเคราะห์โจทย์ไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็วางแผนไว้แล้วว่าเราจะแก้โจทย์ปัญหายังไงนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 การแก้ปัญหานั่นเองในการแก้ปัญหานะคะ นักเรียนต้องแสดงวิธีทำนั่นเอง โดยแสดงวิธีทำจากไหนคะ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดเมื่อกี้ อะไรคะ ก็คือสนามฟุตบอลกว้าง 3 เศษ4ส่วน6เมตร ยาว 2 เศษ8ส่วน8เมตรนั่นเอง ทีนี้จากที่โจทย์บอกมานี้เราสามารถหาอะไรได้คะ ก็คือบอกความกว้างมาให้แล้วก็บอกความยาวมาให้ก็คือ เรารู้ความกว้างและความยาวทำให้นักเรียนสามารถที่จะหาพื้นที่ของสนามได้ โดยเอาความกว้างไปคูณความยาว ซึ่งกว้างคูณยาวตรงนี้มันจะตรงกับลักษณะของการหาพื้นที่ที่เป็นลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองโดยทั่วไปแล้วสนามฟุตบอลก็จะมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเอาความกว้างกับความยาวตรงนี้มาคูณกันได้เลย ทีนี้การคูณกันลักษณะนี้เป็นการคูณของจำนวนคละนั่นเอง ดังนั้นการคูณจำนวนคละทำยังไงล่ะคะ ในการคูณจำนวนคละ ทบทวนอีกใช่ไหมคะเดี๋ยวครูทบทวนให้ การเปลี่ยนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษส่วน เศษส่วนที่นี้ก็คือเปลี่ยนแล้วจะเป็นในรูปเศษเกินนั่นเอง การเปลี่ยนก็คือเอายังไงคะ เอา3ไปคูณกับ6ก็คือเอาจำนวนนับไปคูณกับตัวส่วนข้างล่าง แล้วก็ค่อยไปบวกกับตัวเศษข้างบนก็3คูณ6หรือว่าบางคนจะสลับกันก็ได้ เอา6ไปคูณกับ3ก็ได้ แล้วก็ไปบวกกับ4นั่นเองทีนี้พบว่า เอา6ไปคูณ3ได้18 18บวก4เป็น22ใช่ไหมคะแล้วก็ส่วนก็คือเหมือนเดิมส่วน6คำตอบที่ได้ก็จะเป็น22ส่วน6คูณด้วยตัวหลัง2เศษ8ส่วน8เวลาคูณเอา8ไปคูณ2ได้16เอา8ตัวข้างล่างนะคะ8ตัวข้างล่างไปคูณ2ได้16แล้วก็ไปบวกกับตัวเศษข้างบน8 16บวก8ได้เท่าไหร่คะ24นั่นเอง ได้เสร็จแล้วก็จะอยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนทีนี้ เอาบนคูณบนส่วนด้วยล่างคูณล่างมาคูณกันคำตอบที่ได้จะเป็นยังไงนะ ทีนี้ในการหาคำตอบเราจะเอา22คูณกับ22เลยก็ได้ใช่ไหมโทษค่ะ22คูณกับ24เลยก็ได้ หรือว่า6คูณ8เลยก็ได้แต่ทีนี้ครูจะใช้วิธีการตัดนะคะในการตัดให้เราเอาตัวที่นำมาหารแล้วลงตัวทั้งตัวข้างบนแล้วก็ตัวล่างนะคะ ทีนี้ครูจะใช้แม่อะไรในการตัดดีครูจะตัด22กับ6ตัวอะไรที่นำมาหารแล้วลงตัว พบว่าตัวที่นำมาหารแล้วลงตัวก็คือ เอาแม่2นั่นเอง แม่2พบว่าแม่2ใช่ไหมคะที่นำมาหารแล้วลงตัวก็คือ2คูณ3ได้6ตัดกับ6นะคะต่อไป2คูณอะไรได้22ก็คือ2คูณกับ11นั่นเองตัดกับ22นะคะต่อไปทำยังไงต่อคะ เราก็ดูต่อว่ายังมีตัวอะไรอีกบ้างที่นำมาตัดแล้วลงตัวก็คือเวลาตัดต้องตัดบนกับล่างทีนี้ครูตัด24กับ8นะคะโดยใช้แม่2นั่นเองที่นำมาหารแล้วลงตัวก็คือ2คูณ4ได้2คูณ4ได้8ก็คือทีนี้บางคนอาจจะใช้เดี๋ยวครูบอกนิดนึงบางทีเราจะเอาแม่2มาตัดก็ได้แต่ทีนี้เราพบว่า ใช้แม่8เลยก็ได้ใช่ไหมคะเพราะ8 1 8 8คูณอะไรได้24ทีนี้ถามว่าแม่8ก็ตัดได้แม่2ตัดได้ไหมแม่2ก็ตัดได้เหมือนกัน แต่พอตัดแล้วแม่2เราอาจจะต้องตัดอีกรอบหนึ่งก็คือหลายครั้งใช่ไหมคะแต่ทีนี้ครูเอาแม่8เลยดีกว่าเพราะแม่8ตัดแล้วเหลือ1เลย8 1 8 8 3 24โอเคตัดแล้วเหลือแค่นี้ต่อไปยังมีอะไรอีกบ้างที่นำมาตัดได้อีก ตัดได้ไหมคะ โอเคเดี๋ยวครูเขียนคำตอบให้ก่อนก็คือเอา11ไปคูณกับ3ได้33ต่อไป3คูณ1ได้3คำตอบที่ได้ก็จะเป็นเศษ33ส่วน3แต่ทีนี้เรายังพบว่า33ส่วน3ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะเนื่องจากว่าตัวที่นำมาหารแล้วลงตัวได้อีกก็คือเอาแม่อะไรเลย แม่3นั่นเอง ทีนี้ ตัดกันก่อนนะคะหรือว่าเราเอา33ไปหาร3คำตอบที่ได้ก็เท่ากับ11นั่นเองหรือว่าเราใช้แม่3ตัดกันเลยก็คือ3 1 3ข้างล่างเหลือเป็น1แล้วก็3ไปคูณอะไรได้33ก็คือ3คูณ11ดังนั้นตัดกับ33ก็คือเหลือ11นั่นเอง ทีนี้เราได้คำตอบแล้วว่าผู้รับเหมาจะต้องคิดค่าหญ้าและค่าปูหญ้าตารางเมตรละ110 บาทนั่นเอง ก็คือจากที่เราได้คำตอบเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ได้ 11 ตารางเมตร พื้นที่ก็คือ 11 ตารางเมตร แต่ผู้รับเหมาคิดค่าหญ้าและค่าปูหญ้าตารางเมตรละ 110 ดังนั้นเราก็จะต้องมาหาคำตอบอีกว่า อานัสต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาเท่าใด โดยคิดจากไหนคะ ก็คือ คิดจากไหนคะ ก็คืออานัสต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาตรงนี้เราต้องเอาพื้นที่ 11 ตารางเมตรไปคูณกับ ตารางเมตรละ 110 บาท ใช่ไหมคะเพราะ 1 ตารางเมตรเท่ากับ 110 บาท แล้วพื้นที่มีทั้งหมด 11 ตารางเมตร ดังนั้นก็ต้องเอา 11 ไปคูณกับ 110 คำตอบก็จะได้ 1,210 บาท นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบแล้วได้ 1,210 บาท เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อ 2 กันต่อนะคะโจทย์ข้อ 2 บอกไว้ว่ายังไงคะ ปัจจุบันพ่อมีอายุ 45 ปี เมื่อ 5 ปีที่แล้ว การมีอายุเป็นเศษ3ส่วน5เท่าของพ่อ ปัจจุบันการมีอายุกี่ปีนั่นเองอันดับแรกเลยเราต้อง วิเคราะห์โจทย์ปัญหาให้ได้ก่อนใช่ไหมคะว่าโจทย์บอกอะไรมาแล้วก็ถามอะไร ทีนี้โจทย์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือบอกว่าปัจจุบันพ่อมีอายุ 45 ปีนะ แล้วเมื่อ 5 ปีที่แล้วการมีอายุเป็นเศษ3ส่วน5เท่าของพ่อ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถาม ปัจจุบันการมีอายุกี่ปี ต่อไป เข้าสู่การวางแผนเพื่อที่จะแก้โจทย์ปัญหานะคะเราจะวางแผนยังไงดีคะในการแก้โจทย์ปัญหา บางทีบางโจทย์เราอาจจะเขียนเป็น ภาพก็ได้ใช่ไหมคะ เพื่อให้เรานึกภาพออกว่า สิ่งที่โจทย์บอกมาให้นั้น แล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามคร่าวๆว่าเป็นยังไงทีนี้ครูจะ ใช้แผนภาพนะคะในการอธิบายแผนภาพที่ครูให้มานี้ก็คือ ทั้งหมดก็คือบอกในส่วนของว่า อายุของพ่อนะคะ ทีนี้ครูแบ่งเป็นส่วนสีแดงปีกาตรงนี้อันแรกก็คือ 45 ปีตรงนี้ลบ 5 เท่ากับ 40 ปีก็คือเป็นในส่วนของ อะไรคะ อายุปัจจุบันของพ่อ ก็คืออายุปัจจุบันของพ่อ ปัจจุบันของพ่อมีอายุ 45 ปี แล้วเมื่อ 5 ปีที่แล้วตรงนี้ก็คือเป็นอดีตใช่ไหมคะ อดีต 5 ปีที่แล้วก็ลบออกซะ ทีนี้เรามาดูว่าปัจจุบันพ่ออายุ 45 ปัจจุบันพ่อมีอายุ 45 ปีใช่ไหมคะ แต่เมื่อ 5 ปีที่แล้วก็แสดงว่าอดีตของพ่อก็คือเมื่อ 5 ปีที่แล้วนั้นก็คือมีอายุ 40 ปีนั่นเอง ทีนี้ต่อไปมาดูของการต่อการ ก็คือ ปัจจุบัน การมีอายุกี่ ปี ใช่ไหมคะทีนี้มาดูโจทย์กันต่อเลย ขั้นที่ 3 การแก้ปัญหาของเรานั้น เราจะแก้ปัญหายังไงดีคะ เราก็เขียนจากสิ่งที่โจทย์บอกมาก่อนว่าปัจจุบันพ่อมีอายุ 45 ปีนะ แล้วเมื่อ 5 ปีที่แล้วนั้นก็คืออดีต พ่อมีอายุกี่ปีคะเมื่อ 5 ปีที่แล้วก็ ปัจจุบัน 45 เมื่อ 5 ปีที่แล้วเราก็ลบด้วย 5 ปีก็แสดงว่าพ่อมีอายุ 40 ปีนั่นเอง ทีนี้ต่อไปแล้วการมีอายุเป็นเศษ3ส่วน5เท่าของพ่อ แล้วปัจจุบันการมีอายุกี่ปีนั้นเราก็ต้องหามาก่อนว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วการมีอายุเท่าไหร่ โดยเอาอะไรคะ การมีอายุเศษ3ส่วน5เท่าของพ่อ พ่อมีอายุ 40 ปี ดังนั้น3ส่วน5เท่าของพ่อก็เอา3ส่วน5ไปคูณกับ 40 แสดงว่าพอหาคำตอบนี้ก็คืออยู่ในรูปของการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับนั่นเอง ก็คือครูจะใช้วิธีการตัดเอา 5 ไปตัดกับ 40อะไรบ้างที่นำมาคูณแล้วได้ 5 ก็คือ 5 คูณ 1 ได้ 5 ก็คือเวลาการตัดเราต้องหาตัวที่นำมาหารแล้วลงตัวใช่ไหมคะ ก็คือครูจะใช้แม่ 5 ในการตัด 5 ตัดกับ 5 ก็คือ 5 คูณกับ 1 ได้ 5 เอา 5 ไปตัดกับ 40 ก็คือ 5 คูณกับอะไรได้ 40 นะ ก็คือคูณกับ 8 ดังนั้นเราสรุปแล้วเราตัดแล้วก็คือเหลือ 8 ใช่ไหมคะ ก็คือข้างล่างเหลือเป็น 1 แล้วไม่ต้องคิดแล้วต่อไป 40 ตัดแล้วเหลือ 8 8 ไปคูณกับ 3 เท่ากับ 24 นั่นเอง ทีนี้เราก็มาหาต่อว่าปัจจุบันการมีอายุกี่ปี ก็แสดงว่า เมื่อ 5 ปีที่แล้ว การมีอายุ 24 ใช่ไหมคะ เมื่อ 5 ปีที่แล้ว 24 ทีนี้ปัจจุบันนี้อายุก็ต้องเอา 24 ไปบวกกับ 5 เพราะสิ่งที่เราหาเมื่อกี้ก็คือเมื่อ 5 ปีที่แล้วคือ 24 แล้วบวกปัจจุบันก็ต้องไปบวกกับอีก 5 ปีก็กลายเป็น 29 ปีนั่นเอง สรุปแล้วปัจจุบันการจะมีอายุ 29 ปี และสำหรับ 2 โจทย์ปัญหาที่ผ่านมาที่ครูได้อธิบายไปเมื่อกี้ เราพอจะมีความเข้าใจไหมคะ ก็คือถ้าเราเข้าใจโจทย์และสามารถแก้ปัญหาโดยใช้ขั้นตอนในการแก้ปัญหาก็จะทำให้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาสรุปขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะจบในคาบนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาเพื่อที่จะทำให้เรานั้นแก้โจทย์ปัญหาได้ง่ายขึ้น มีแบบไหนบ้างเอ่ย ขั้นตอนแรกก็คือต้องวิเคราะห์โจทย์ ขั้นตอนที่ 2 วางแผนแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่ 3 แก้ปัญหา ใช่ไหมคะ โดยมาดูว่าขั้นที่ 1 นั้น การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเพื่อหาสิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ 2 การวางแผนเพื่อให้ทราบว่าเราต้องแก้ปัญหาโดยใช้วิธีอะไรนะคะ และขั้นที่ 3 การแก้ปัญหาก็สามารถแก้ปัญหาได้ตามที่วางแผนไว้สำหรับอันนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนกระบวนการในการแก้โจทย์ปัญหาของเรานั่นเอง โอเคสำหรับคาบนี้ จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะในคาบหน้านะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์